สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Versys650 รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี 2017 นะครับจริงเป็นโฉม 17 เลยนะฮะ สีลายปี 2017 แน่นอน แล้วคันนี้ครับ วิ่งเลขไมล์เนี่ยต้องบอกว่าวิ่งมา 30,000 กว่ากิโลเมตร แต่ว่าสภาพสวยเหมือนใหม่ ราคาเบาๆ จะสวยแค่ไหนมาชมเลยครับผมมา นี่ครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 33,967 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันคันนี้ครับ นี่มีชุดนะครับ บาร์จับ GPS มาให้ด้วยกุญแจครบ 2 ดอกนะฮะ หัวโช้คเดิมสวยครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยแผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกันคันนี้คงเป็นแฮนด์เดิมนะครับกระสับไฟฟ้าเดิมสวยตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์แต่งโอ้โหนิ่มน่ากระชับมือมากๆ มือคลัตช์เดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้คันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งมาด้วยครับนี่จากบัคบัสเตอร์นะครับในส่วนของมือเบรกครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับชุดสีถังเดิมครับผมสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจากโมทีฟนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังนะครับมีมาให้ด้วยไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะครับ เบาะนั่งหนังเดิมครับมาถึงเบาะซ้อนครับไม่มีขาดไม่มีรูครับในส่วนของนี้ครับที่จัดด้านหลังครับก็ไม่มีรอยครับผม ด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นชิวหน้าแต่งแบบใสนะครับแล้วก็นี่ครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับถ้าไม่มีรอยขีดเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าครับผมนี่นะฮะ บังโคลนนะครับบังโคลนหน้าแต่ง นะครับขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับจานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นร่องนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับ 30,000 กิโลเมตรแล้วนะคันนี้นะกระบอกโช้คสวยครับฝั่งขวาไม่มีรอยหินครับ นี่คันนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก ECM นะครับคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกนะฮะหน้าเครื่องแห้งใสนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนครับด้านข้างครับมาพร้อมกับชุด crash bar ทั้งบนและล่างเลยนี่ครับชุด fairing ด้านข้างครับฝั่งขวาไม่มีแตกร้าวนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มแปะนะครับพักเท้าแต่งนะฮะคันนี้แต่คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อย นะครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับนี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับผม นิ่งๆเลยฮะไม่มีสะดุดเลย โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับผม ไม่มีรอยบุบเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องพอสมควรตามการใช้งานนะฮะ ขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับยางหลังครับสภาพประมาณ 70% คันนี้มีบังโคลนหลังแต่งอะไรมาให้ด้วยนี่ให้เห็นลืมบอกไปนะฮะ คันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับแล้วก็บังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ฝั่งซ้ายมายังคงคันนี้เป็นโซ่เตอร์นะครับเป็นชุดที่2แล้วนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายแต่งเช่นเดียวกันนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะคันนี้ได้ตีนเป็ดแต่งนะครับนี่ตีนเป็ดแต่ง แขนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับเครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนครับมาหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันหน่อย นะฮะแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5นะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับนี่ไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละฮะคันนี้เราตั้งราคาไว้เท่าไหร่นี่มาดูราคากันหน่อย 159,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวครับคันนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ครับใครหาอยู่ครับต้องรีบมาจัดนะครับคันนี้ครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike พระราม 5ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ